สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Genshin Impact และระบบทำฟาร์มนะทุกคนนะ เออ ระบบปลูกผัก มาดูกันว่าเกมนี้ จะปลูกผักได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะทุกคนนะต้องมีไอเทมนี้ก่อนครับ ก็คือไอเทมเก็บเมล็ดผักตัวนี้นะทุกคนนะเนี่ยสามารถกดตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ได้จาก quest นะทุกคนนะก็คือไปเล่น quest มานะครับทุกคนครับ ก็คือ quest ของ เอ่อพออัพเวอร์ชันใหม่นะทุกคนนะถ้าใครมีบ้านอยู่นะครับ มีกาน้ำชาอยู่ ให้ไปคุยอ่าที่บ้าน ของอายากะทุกคนเออตรงที่จุดที่เรารับอ่า quest อะไรนะ <coughs> ชื่อเสียงเออ ตรงที่จุดที่เราทำชื่อเสียงนะครับ ทุกคนครับเออก็จะมี quest แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะได้เป็นกล่องนี้มานะครับ ก็กลับไปหามาดามปิงแล้วก็จะได้มา ซึ่งจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับเก็บเมล็ดพันธุ์ครับทุกคนครับนี่ เราก็สวมใส่ก่อนครับทุกคนครับใส่ไว้ในตัวแบบนี้ครับ
天狗的职责是护佑山林，
เสร็จแล้วก็ไปไล่สำรวจ
九条家的使命是守卫稻妻，
เออสำรวจ
两者并无二致。
ผักเผือกอะไรทุกอย่างที่มันวางอยู่ครับเห็นไหมเวลาเราไปเก็บผักตอนนี้มันแทนที่จะเป็นรูปผัก มันจะกลายเป็นรูป เอ่อ อันนี้แทนนะครับ ทุกคนครับก็คือเป็นรูปเมล็ดพันธุ์แทนครับเนี่ยเวลาเราเก็บนะครับ มันก็จะได้เมล็ดพันธุ์แทน แต่ว่ามันจะสูงสุดมี limit นะทุกคนนะ อืม ก็คือสูงสุดแต่ละเมล็ดจะเก็บได้ไว้ในตัวได้ยี่สิบเมล็ดนะครับ ทุกคนครับเออจะเก็บเกินนั้นไม่ได้นะดังนั้นเราก็เก็บไปเรื่อยๆครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ที่เราจะเอาไปปลูกนะทุกคนนะ เห็นไหม ดอกไอ้นี่ยังเก็บได้เลยทุกคนไอ้ดอกบัวนะครับ แต่ที่พี่ต้องการคือตัวนี้นะทุกคนนะคือหญ้าหางม้าตัวนี้ครับ ที่เป็นอ่าสีชมพูตัวนี้นะ เพราะว่าเราต้องไปใช้ทำเหยื่อปลานั่นเองทุกคน เพราะฉะนั้นแค่มาไล่วิ่งฟาร์มมันมันช้ามันอาจจะไม่เพียงพอครับ ถ้าเราปลูกได้เลย มันก็จะได้เร็วขึ้นทุกคน เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเลย จะมาไล่เก็บครับทุกคนครับ เออไล่เก็บ แล้วนะครับเราก็กลับมาที่บ้านเรานะทุกคนนะ มาที่บ้านกาน้ำชานะครับ แล้วเวลาเรามาซื้อของที่กาน้ำชาครับทุกคนครับ ที่คลังสมบัติอาณาจักรเห็นไหมมันจะมีเมล็ดพันธุ์ขายด้วยนะเออมีเมล็ดพันธุ์ขายด้วย แล้วก็จะมีสมบัติอาณาจักรครับตรงนี้ครับที่เรามาซื้อ teleport นะทุกคนนะ มันจะสามารถซื้ออ่าฟาร์มนะครับได้สามแบบนะทุกคนนะที่เอาไว้ อ่าปลูกผักนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างจะสามารถซื้อได้แค่สองชิ้นนะทุกคนนะอืมเราก็ทำการมาซื้อให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแปลงผักของเรานะทุกคนนะเอาวางไว้ในบ้านนะครับอืมนี่โหลดแดงนะเพราะว่า เอ่อมันอาจจะกินพื้นที่ในการวางในแมปนิดนึงนะครับในแต่ละแปลงแต่ละอันนะทุกคนนะมันต้องเผื่อเอ่อในการโหลดพวกผักพวกอะไรที่เรามาปลูกด้วยนะครับทุกคนครับซึ่งมันจะอยู่ในโหมดเอ่อภูมิประเทศนะครับแล้วก็จะอยู่อันขวาสุดตรงนี้นะทุกคนนะซึ่งจะเป็นแปลงผักนะครับเราก็มาวางวางครับทุกคนครับเนี่ยเราก็จะมีผักที่ที่ปลูกไว้เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนครับโอ้โหดูดูดูมันโหลดแบบ <laughs> เออโหลดสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะอืมเราก็สามารถเก็บเก็บได้นะครับทุกคนครับ ผักที่นี่จะเก็บเป็นดอกเป็นผักได้ เออแต่ไม่ได้เมล็ดนะทุกคนนะนี่ทุกคนจะสังเกตว่าพี่ถือไอ้กล่องเก็บเมล็ดอยู่นะครับเออพี่ถือกล่องเก็บเมล็ดอยู่แต่ว่า ปรากฏว่า มันไม่ได้เอ่อ เมล็ดอะเออเวลาเรามาเก็บผักที่อยู่ในในในสวนของเรานะครับเออมันจะหายไปเลยนะครับแล้วก็อย่างบางต้นที่มันแบบ มันเหมือนมันจะแบบ เอ่อเก็บได้หลายครั้งใช่ไหมในในโลกนะครับแต่ว่าถ้ามาปลูกในนี้คือเก็บครั้งเดียวมันหายไปหมดนะทุกคนนะเห็นไหมโอเคเสร็จแล้วเราก็มาคลิกเลือกครับเนี่ยปลูกในทุ่งดอกบานสะพรั่งนะทุกคนนะก็จะเป็นทุ่งสำหรับปลูกดอกเงี้ยเราจะปลูกดอกอะไรบ้างเราก็เลือกได้ครับเนี่ย อืม อันนี้ก็จะมีประโยชน์ที่หนึ่งนะทุกคนนะเออจะปลูกนากุใครแบบนากุน้อยจะปลูกนากุ มันเป็นของใหม่เราไม่ค่อยมีอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนครับปลูกนากุไปเลยสี่อันนะทุกคนนะแบบนี้นะครับจึ๊บเขาให้เห็นไหม มันก็จะต้องรอครับทุกคนครับปลูกเสร็จมันต้องรอสามวันนะครับมันถึงจะโตครับแล้วเราก็มาเก็บได้นะทุกคนนะอืมส่วนดอกด้านนี้นะครับปลูกดอกฝ้าย สี่อันเอาปลูกไปเลยครับแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าใครขี้เกียจไปวิ่งเก็บอ่าเมล็ดพันธุ์นะทุกคนนะก็สามารถซื้ออ่าที่ กาน้ำชาได้เลยนะครับอ่าอันนี้ปลูกใน อ่านี่เป็นสวนผัก <laughs> นี่เป็นสวนผักก็สามารถปลูกได้นะครับเอาอะไรเบอร์รี่เบอร์รี่มาปลูกได้นะครับพี่จะเอาแครอทปลูกแล้วกันครับแบบนี้นะทุกคนนะ อืมด้านนี้ก็ปลูกแครอท จำนวนจำกัดการปลูกแล้ว อ่าได้แล้วครับทุกคนครับนี่เห็นไหมเออส่วนน้ำนะครับปลูกในทุ่งน้ำเนี่ยหญ้าหางม้าเราไปได้มาสามอันเองเออก็ปลูกไปแบบนี้ครับทุกคนครับเออ หรือว่าอันนี้ปลูกอ่าดอกบัวละกันแบบนี้นะครับ ก็ทำการกดปลูกไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวรออีกสามวันเราก็จะมาสามารถมาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะทุกคนนะ หรือถ้าใครจริงๆถ้าใครแบบเออมันจริงๆเขาอาจจะออกแบบมาให้เราไม่ต้องไปวิ่งฟาร์มหรอกทุกคนเออแต่ว่าต้องใช้เงิน ที่เราได้มามันแลกถ้าเออมันเมล็ดละห้าเหรียญน่ะเออมันเมล็ดละห้าเหรียญทุกคนอย่างตอนนี้เนี่ยพี่ มีกาน้ำชาพี่เนาะมันจะสามารถสร้างเหรียญได้ ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ชั่วโมงละสามสิบเหรียญนะทุกคนนะ ชั่วโมงละสามสิบเหรียญ เสร็จแล้วเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ คลังอาณาจักร อ่า พืชพันธุ์ อ่า เมล็ดพันธุ์ ถ้าสมมุติว่าไม่เสียดายตังค์เราก็ตังค์มาซื้อเมล็ดได้นะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมสีฟ้านี่คือปลูกในน้ำนะครับ ทุกคนครับ ก็ทุกอย่างห้าบาทหมดเลยทุกคน ทุกอย่างห้าบาทหมดเลย ซื้อได้สูงสุดวันละห้าถุงเท่านั้นนะครับ มันก็จำกัดการซื้อเราอีกอะ เออ มันมีสองแปลงแปดถุงแต่มันให้ซื้อได้แค่ห้าถุง อ๋อ แต่ว่ามันกว่ามันจะโตสามวันไงทุกคน มันก็มีเวลาสามวันเราก็มาซื้อเนาะ เออ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ แปดห้าสี่สิบบาทครับทุกคนครับ ก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าในการเก็บเหรียญจริงๆ เออ เอาเหรียญซื้อดีกว่าทุกคน เอาเหรียญซื้อไม่แพงครับ ไม่แพง ไม่แพง คุ้มกว่า ถ้าใครแบบขี้เกียจไปวิ่งหาในแมปครับทุกคนครับ ก็ นี่แหละ เออ ซื้อใส่ ซื้อใส่ ซื้อใส่ไปเลยครับทุกคนครับ ถือว่าไม่แพงครับ ก็ ซื้อแปดเมล็ดก็ตกแค่แปดห้าสี่สิบเท่านั้นเองนะทุกคนนะ สี่สิบเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ได้มาแล้วนะ สี่สิบเหรียญนะครับทุกคนครับ
雨湖中的。
ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งฟาร์มแล้วนะทุกคนนะ เออ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่ครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าแปดต้นต่อสามวันนะ ได้แบบแปดต้นต่อสามวัน อันไหนที่เราขาดเรามีไม่เยอะเราก็ค่อยปลูกเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ เออ แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบจะปั๊มเวลตัวละคร เราก็ ของไม่มีใช่ไหม เราก็ไปวิ่งเก็บด้วยปลูกด้วยมันก็จะได้เร็วขึ้นนะทุกคนนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ